อีกเพียงไม่กี่วันเราก็จะเดินทางข้ามปีกันแล้วนะครับ รอบรั้วปีศาจแดงประจำวันพุธสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบนี้ มาพร้อมกับเกมเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับโปรแกรมที่เป็นเอกลักษณ์ของวงการฟุตบอลอังกฤษนั่นก็คือ Boxing Day เกมพรีเมียร์ลีกนัดแกะกล่องของขวัญเพราะเกิดขึ้นหลังวันเทศกาลคริสต์มาสซึ่งด้วยโปรแกรมแข่งขันที่ชอบมาสุมลุมกันแน่นในช่วงส่งท้ายปีเช่นนี้แหละครับทำให้มักมีเกมพลิกล็อกเกิดขึ้นให้เห็นกันอยู่เสมอและสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อนเกมที่พวกเขาจะลงสนามเมื่อคืนนี้ช่วงตีสามก็มีไฮไลท์ในส่วนที่เซอร์จิมแรดคลิฟว่าที่ผู้ถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้สิทธิ์เข้ามากุมอำนาจบริหารภาคส่วนฟุตบอลได้ทำการเขียนจดหมายเปิดผนึกส่งถึงกลุ่มแฟนบอลปีศาจแดงในนามของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Supporters Trust ซึ่งถือเป็นกลุ่มก้อนแฟนผีกลุ่มใหญ่ที่มีอิทธิพลสูงกลุ่มหนึ่งโดยเนื้อหามีดังนี้ผมอยากเขียนถึงพวกคุณในช่วงเวลาแบบนี้เมื่อพิจารณาว่าบทบาทที่สำคัญของแฟนบอลต่ออนาคตของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นมหาศาลขนาดไหนเราตระหนักถึงความรับผิดชอบของเราในฐานะผู้ดูแลสโมสรในนามของคุณผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถนำความสำเร็จด้านกีฬามาสู่สนามแข่งขันและเพื่อเสริมความสำเร็จทางการค้ามันจะต้องใช้เวลาและความอดทนควบคู่ไปกับความเข้มงวดและการบริหารจัดการระดับมืออาชีพในระดับสูงสุดพวกคุณมีความทะเยอทะยานเพื่อยูไนเต็ดพวกเราเองก็เช่นเดียวกันมันไม่มีความแน่นอนอะไรในวงการกีฬาและการเปลี่ยนแปลงถึงอย่างไรก็ต้องใช้เวลาแต่เราอยู่ในวงจรนั้นมานานและเราต้องสามัคคีกันเพื่อความปรารถนาช่วยให้ยูไนเต็ดได้กลับไปสู่จุดที่คู่ควรอีกครั้งจุดสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษวงการฟุตบอลยุโรปและวงการฟุตบอลโลกผมน้อมรับความรับผิดชอบนั้นอย่างจริงจังและโปรดทราบไว้เลยว่าเช่นเดียวกับกระบวนการอื่นๆที่มันจะต้องมีขั้นตอนการลงนามเป็นไปตามกฎข้อบังคับปกติฉะนั้นเรายังไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้เกี่ยวกับสโมสรจนกว่าข้อตกลงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ส่วนเรื่องของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาแน่นอนว่าคู่แข่งอย่างแอสตันวิลล่าไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งโดยเฉพาะกับบริบทปัจจุบันที่สิงห์พังงาดอยู่ในกำมือของโค้ชฝีมือดีอย่างอูไนเอเมรี่ซึ่งทำทีมบินสูงอยู่ในอันดับสามของตารางคะแนนและก่อนลงแข่งมีคะแนนนำหน้าปีศาจแดงอยู่มากถึงสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนอกจากนั้นก็มีข่าวก่อนแข่งจากไซมอนสโตนระบุว่าเกมนี้จะมีเซอร์เดฟเบลฟอร์ดที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเข้ามาทำงานในส่วนของฝ่ายยุทธศาสตร์กับทางเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาชมเกมด้วยส่วนของเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นจะยังไม่ปรากฏตัวแต่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้แน่นอนครับก่อนเกมกับวิลล่าจะเริ่มขึ้นยังมีสถิติน่าสนใจที่เป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งไม่เคยแพ้เกมพรีเมียร์ลีกในวันแกะกล่องของขวัญมายาวนานติดต่อกันถึงสิบเก้าเกมนับย้อนไปได้ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เลยทีเดียวซึ่งแม้สถิตินี้จะมาพร้อมกับความหวาดเสียวในใจแฟนผีเล็กน้อยเพราะช่วงหลังกุนซือชาวดัตช์มักถูกแซวเสมอว่าชอบทำลายสถิติในแง่ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่สถิติดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าต้องเล่นในบ้านตัวเองในวัน Boxing Day ผู้เล่นทุกยุคสมัยตลอด สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาจะสำนึกรู้กันดีว่าพวกเขาไม่ควรทำให้แฟนบอลต้องผิดหวังไปดูในส่วน line up ก่อนเกมการแข่งขันน่าจะถูกใจแฟนบอลปีศาจแดงมากที่สุดในรอบหลายเกมหลังกับการ comeback คืนสนามของคริสเตียนเอริกเซนในบทบาทมิดฟิลด์คู่ double pivot โดยมีดาวรุ่งของดีอย่างคอบบี้ไมนูขนาบคอยช่วยงานและมอบบทบาทตัวทำเกมในตำแหน่งหมายเลขสิบคืนแก่บรูโน่ เฟอร์นันเดสหลังจากใช้งานสกอตแม็กโทมิเนมาหลายเกมโดยเกมนี้เอริกเทนฮากเปลี่ยนแปลงสี่จุดจากเกมนัดก่อนที่ไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งจุดแรกก็คือคริสเตียนเอริกเซนอย่างที่บอกไปว่าเป็นการกลับมาลงสนามตัวจริงนัดแรกนับตั้งแต่หายไปตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา จุดที่ สอง คือดิโก้ดาโลกลับมาประจำการแบ็กซ้ายแทนที่ลุคชอที่น่าจะมีอาการเจ็บหรือไม่ก็ป่วยก่อนเกม จุดที่ สาม คือราฟาเอลวารานคือสถานะตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์หลังเกมนัดที่แล้วเจ้าตัวมีอาการป่วย และจุดที่ สี่ คือมาคัสแรชฟอร์ดที่ได้ลงเล่นก่อนอันโตนี่ในตำแหน่งริมเส้น ที่เหลือก็ประกอบไปด้วยอังเดโอนาน่า จอห์นนี่อีแวน อารอนวานบิซาก้า ลาสมุนฮอยลุนและอเลฮันโดกานาโช ซึ่งสกอตแม็กทูมิเนในวันนี้กลายเป็นตัวสำรองเท่านั้นนะครับ เอริกเทนฮากยังได้พูดถึงประเด็นลาสมุนฮอยลุนก่อนเกมจะเริ่ม ในทำนองของการลดความกดดันให้กับกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กว่า คุณจะไปคาดหวังหนักหน่วงกับแค่ลาสมุนคนเดียวไม่ได้ เพราะเรายังมีแรชฟอร์ด กานาโช บลูโน่ คริสเตียนเอริกเซนและสกอตแม็กทูมิเนพวกเขาล้วนเป็นผู้เล่นที่ต้องรับผิดชอบในการทำประตูเช่นกัน ขณะที่ประเด็นเรื่องการมาของเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งเอริกเทนฮากเองก็ถูกถามพอสมควรก่อนเกมจะเริ่มนั้นกุนซือชาวดัตช์ตอบเพียงแค่ว่า ตลอดกระบวนการที่เกิดขึ้นนั้นเขาได้รับการแจ้งข่าวบอกกล่าวมาตลอด แต่เขาจะขอโฟกัสไปที่เกมการแข่งขันเท่านั้น ส่วนกับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนั้นเอริกเทนฮากเป็นฝ่ายรับเองว่ามีการติดต่อพูดคุยกันบ้าง แต่ในระหว่างกระบวนการทุกอย่างคงยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ แต่ที่แน่ๆคือเอริกเทนฮากระบุชัดเจนว่า ตัวเขานั้นทราบดีว่าการมาของกลุ่มทุนอินีออสที่จะเข้ามาเป็นฝ่ายกลุ่มอำนาจบริหารสโมสรในภาคส่วนฟุตบอลนั้นมีความต้องการอะไรบ้างเซอร์เดฟเบลฟอร์ดต้องการทำงานกับเรา และเราก็ต้องทำงานร่วมกับเขา ส่วนตัวผมเองกำลังมองไปข้างหน้าในเรื่องนั้น ในส่วนของเกมครึ่งเวลาแรกแท็กติกที่ชัดเจนจากทีมของเอริกเทนฮากคือการจับอเลฮันโดกานาโชมาสตาร์ทที่ริมเส้นฝั่งขวา และบทบาทการเล่นระหว่างบรูโน่เฟอร์นันเดสกับคริสเตียนเอริกเซนจะค่อนข้างเป็นไปแบบสลับกันตามแต่จังหวะของเกม ซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะทั้งสองคนนี้ต่างก็มี skill การทำเกมในแบบหมายเลขสิบได้เหมือนกันทั้งคู่ แต่จะแตกต่างกันหน่อยก็ตรงที่จอมทัพทีมชาติเดนมาร์กจะค่อนข้างมีความชัวร์มากกว่า ส่วนของบรูโน่เฟอร์นันเดสจะเป็นพวกปล่อยบอลได้เสียเป็นส่วนใหญ่ ขณะที่เรื่องของรูปเกมช่วง สิบ นาทีแรก ปัญหาเดิมๆคือการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะดูเหมือนเป็นฝ่ายใช้เวลากับลูกบอลได้มากกว่า แต่เป็นการครองบอลที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เหนือมากนัก หรือก็คือเป็นการครองบอลแบบถ่ายเทไปมาที่ไม่สามารถเข้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้มากพอ เมื่อเทียบกับอัตราการครองบอล ส่วนแอสตันวิลล่าเองนั้นการสร้างเกมจากแดนหลัง ถือเป็นจุดเด่นของทีมชุดนี้ที่อูไนเอเมรี่สร้างขึ้นมาทำให้ฝั่งของปีศาจแดงเองก็ไม่ได้บุกแบบผลีผลามอะไรมากทว่าก็มีจังหวะยิงตรงกรอบครั้งแรกจากคริสเตียนเอริกเซนช่วงนาทีที่ สิบ พอดี เกมช่วงแรกหลังผ่าน สิบ นาทีเป็นต้นมา ถือว่ามีการเร่งจังหวะเข้าหากันมากขึ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างโอกาสเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ดีขึ้น โดยเฉพาะการฉวยจังหวะเวลาที่แอสตันวิลล่าบุกเข้าใส่แล้วเสียบอลซึ่งทีมของเอริกเทนฮากค่อนข้างจะเน้นการทิ้งบอลสู้กับลายแนวรับของแอสตันวิลล่าที่ค่อนข้างจะดันสูง แต่ตัวเลขการครองบอลสวิงกลับไปที่แอสตันวิลล่ามากกว่า ในช่วง สิบ นาทีแรกต้องบอกว่าเป็นเกมชิงจังหวะอย่างแท้จริงนะครับ เพราะเกมของแอสตันวิลล่าเองก็ค่อนข้างเร็ว โดยเฉพาะในเฟส สอง และเฟส สาม ที่เน้นการเข้าทำเร็วจากปีกสองข้างที่มีความคล่องตัว ซึ่งก็ค่อนข้างคล้ายกับ game plan ของปีศาจแดงที่พยายามใช้ริมเส้นสองฝั่งที่มีความเร็วคอยสู้ชิงจังหวะกับลายกองหลังเวลาทีมได้โอกาสสวนกลับ แต่ตัวเลขที่ค่อนข้างจะสะท้อนความแตกต่างของการเข้าพื้นที่สุดท้ายระหว่างสองทีมที่ชัดเจนมากก็คือ ยี่สิบ นาทีแรกของเกมวิลล่ามีโอกาสสัมผัสบอลเล่นในกรอบเขตโทษปีศาจแดงมากถึงเลขสองหลัก ส่วนปีศาจแดงได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น สุดท้ายนาที ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละครับที่ปีศาจแดงเสียฟรีคิกเยื้องมาทางซ้ายในแดนตนเองโดนเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษโดยจอห์นแม็กกินซึ่งลูกบอลก็ไม่ได้โดนใครเรียกว่าบอลลอยลำเข้าประตูผ่านอังเดลนาน่าที่เสียจังหวะขาตายไปไม่ถึงแม้บอลจะไม่ได้ห่างตัวมากก็ตามซึ่งก็ถือเป็นการเสียประตูที่ต้องบอกว่าง่ายเกินไปนะครับต้องแบ่งความรับผิดชอบไปที่โอนาน่าที่ต่อให้จะบอกว่าเสียจังหวะกับการวิ่งของผู้เล่นคนอื่นในกรอบเขตโทษแต่ลูกแบบนี้ในมุมหนึ่งมันก็คือลูก basic ที่ผู้รักษาประตูต้องเจอกันอยู่แล้วเวลาเมื่อคู่แข่งได้ฟรีคิกทางริมเส้นสองฝั่งที่ทางเลือกการเปิดเข้าไปที่โซนทำงานของผู้รักษาประตูจะเป็นทางเลือกที่มักจะชอบทำกันโดยเฉพาะก่อนจอห์นแม็กกินจะเปิดเข้าไปก็ชัดเจนตรงที่พวกเขาใช้ผู้เล่นคนหนึ่งไปยืนด้านหลังของโอนาน่าก็แทบจะเป็นการชี้เจตนาชัดเจนอยู่แล้วว่าพวกเขาจะเล่นกันแบบไหนและเท่านั้นไม่พอ สามถึงสี่ นาทีต่อมาปีศาจแดงก็มาเสียประตูที่สองแบบต่อเนื่องจากลูกเซตพีซเตะมุมการเสียสองประตูจากลูกเซตพีซทั้งสองลูกในเวลาห่างกันไม่ถึงห้านาทีตอกย้ำความย่ำแย่ในเรื่องการจัดระเบียบกระบวนการเกมรับเวลารับมือกับลูกตั้งเตะได้ชัดเจนที่สุดและการโดนทีมที่เล่นบอลเคี่ยวอย่างวิลล่านำไปสองลูกทั้งที่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีก็แทบไม่ต่างอะไรกับภารกิจเข็นครกขึ้นภูเขาของปีศาจแดงเพราะลำพังเกมรุกของพวกเขาก็ค่อนข้างไร้ประสิทธิภาพอยู่แล้วด้วยนั่นเองครับหลังเสียประตูที่สองยูไนเต็ดเร่งเกมขึ้นมาและมีโอกาสดีๆจะตีไข่แตกอยู่ สองถึงสาม ครั้งไฮไลท์ครึ่งแรกที่ต้องพูดถึงกันก็คือแรชฟอร์ดเป็นตัวเล่นอันตรายสุดของฝั่งปีศาจแดงซึ่งก็มาจากการที่แอสตันวิลล่าเล่นลายแนวรับสูงซึ่งเอื้อให้จุดแข็งของแรชฟอร์ดได้ทำงานแต่การตัดสินใจของผู้เล่นทั้งหมดโดยเฉพาะแนวรุกในพื้นที่สุดท้ายยังคงเป็นสิ่งที่แย่สม่ำเสมอเช่นเดียวกับการเล่นลูกเซตพีซเวลาที่ต้องตั้งรับและเวลาที่ต้องเป็นฝ่ายได้เล่นเรียกว่าแย่พอๆกันจนแยกไม่ถูกว่าต้องให้คะแนนกันยังไงและแม้เกมจะดูดีขึ้นหลังเสียประตูที่สองแต่ค่อนข้างชัดเจนว่านี่คือทีมที่เสียความมั่นใจจนไม่รู้วิธีการเข้าทำที่มีประสิทธิภาพไปแล้วที่เหลือคือเคมีการเล่นของแต่ละคนก็ดูจะแปลกแยกกันอย่างมากทั้งที่ก็เล่นทีมเดียวกันมานานและมีการซ้อมด้วยกันตลอดซึ่งก็ไม่ชัดเจนว่าเคมีการเล่นที่แปลกแยกนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่และการจบครึ่งแรกด้วยการไม่มีประตูตีไข่แตกยังกลายเป็นการรันสถิติยิงประตูไม่ได้เกินเจ็ดชั่วโมงขึ้นไปของฝั่งปีศาจแดงเข้าไปอีกนอกจากนั้นก็ยังเป็นการยิงประตูครึ่งแรกไม่ได้มา สิบสามจาก สิบเก้า เกมเข้าไปอีกหนึ่งสถิติครึ่งหลังเทนฮากยังไม่ได้มีการเปลี่ยนทีมยึดชุดเดิมจากครึ่งแรกและสามารถส่งบอลเข้าก้นตะข่ายได้เร็วตั้งแต่แค่ยังไม่ถึงห้านาทีจากเกมสวนกลับที่สามารถเล่นงานลายกองหลังสูงของวิลล่าได้สำเร็จบรูโน่เล่นกับฮอยลุนออกขวาให้กับแรชฟอร์ดปลายเข้ากลางให้กานาโชหลุดตั้งแต่เกือบครึ่งสนามเข้าไปแต่หลบมาติเนสยิงเข้าไปอย่างสวยงามแต่ทว่าลูกนี้โดน วี อาร์ ยึดคืนเนื่องจากถูกชี้ว่าบอลจากเท้าของแรชฟอร์ดไปที่กานาโชนั้นล้ำหน้าไปก่อนแล้วนั่นเองครับแต่ก็ถือเป็นสัญญาณดีของการเริ่มต้นครึ่งเวลาหลังที่เกือบจะได้ประตูตีตื้นกลับมาสู่เกมและสุดท้ายก็ไม่ได้ประตูตีตื้นหนึ่งต่อสองในนาทีห้าสิบแปดเป็นจังหวะพลาดกลางสนามของวิลล่าโดนบรูโน่ตัดบอลจ่ายไปให้กับแรชฟอร์ดเลี้ยงจี้ก่อนตบเข้ากลางให้กับกานาโชวิ่งเข้าชาร์จบอลสวนตัวมาติเนสเข้าไปการได้ประตูตีตื้นเร็วถือว่าปลุกบรรยากาศของโอลด์แทฟฟอร์ดให้ทวีความดุเดือดมากขึ้นและเกมในสนามเองก็เปิดแลกกันหนักมากขึ้นเพราะแนวทางที่วิลล่าเล่นนั้นแทบจะเรียกว่าเชื้อเชิญให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลองของกับลายกองหลังอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วและจากนั้นก็ไม่ได้ประตูตีเสมอสำเร็จช่วงนาทีเจ็ดสิบเอ็ดโดยคราวนี้เป็นเพการเล่นจากกลางสนามบอลไปที่กานาโชป้ายออกขวาก่อนพาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษจากนั้นบรูโน่ก็คอร์ดเข้าไปติดเหลี่ยมสกัดผิดของผู้เล่นวิลล่ามาเข้าทางปืนของกานาโช ซัดเข้าไปเป็นประตูตีเสมอและลูกที่สองของเขาในเกมนี้ไปในตัวด้วยโมเมนตัมของเกมที่เทมาทางฝั่งปีศาจแดงแบบเต็มที่เอริกเทนฮากก็แก้หมากช่วงสิบนาทีสุดท้ายด้วยการเอาแม็กโทมิเน่และอันโตนี่ลงมาแทนแรชฟอร์ดและไมนูซึ่งหลังเปลี่ยนตัวมาไม่นานดีก็มาได้ประตูพลิกขึ้นนำสำเร็จจากลูกเตะมุมที่บอลเคลียร์ไม่ขาดจากผู้เล่นวิลล่าหน้าประตูมาเข้าทางปืนของลาดบุตฮอยลุนเอี้ยวตัวยิงเป็นการเบิกสกอร์แรกในพรีเมียร์ลีกได้เป็นผลสำเร็จและเป็นประตูสำคัญที่ส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกกลับมาเก็บชัยชนะได้ในที่สุดต้องยอมรับว่านี่คือเกมพิสูจน์หัวใจแฟนผีไปในตัวนะครับเพราะเชื่อว่าตอนแอสตันวิลล่าได้สองประตูคงอาจจะมีใครไม่มากก็น้อยที่รู้สึกถอดใจจนปิดไฟไปนอนกันบ้างแล้วคันจะว่าก็คงไม่ได้ครับเพราะความชาชินกับผลงานที่ย่ำแย่ของทีมถูกผลิตซ้ำมาจนพวกเขาคิดว่าปาฏิหาริย์จะไม่มีอีกแล้วแต่นี่ก็คือ signature ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หากพวกเขารวมใจกันเล่นในวิถีที่ถูกต้องจริงๆก็พร้อมจะ comeback กลับมาได้เสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเพียงแต่ที่ผ่านมาความเข้มข้นในการเล่นของพวกเขานั้นหล่นหายเลี่ยราดไปเองจนเกิดเป็นผลงานที่ไม่น่าชื่นชมสักเท่าไหร่สามคะแนนเกมนี้ส่งให้ปีศาจแดงเก็บเพิ่มเป็นสามสิบเอ็ดคะแนนขึ้นมารั้งที่อันดับหกของตารางมีแต้มตามหลังวิลล่าที่อยู่อันดับสามสิบแปดคะแนนและห่างทีมอันดับสี่แค่ห้าคะแนนเท่านั้นครับนอกจากนี้ก็ยังถือเป็นการปลดล็อกไม่ใช่แค่ประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของฮอยลุนแต่ยังเป็นชัยชนะเกมแรกในรอบห้านัดอีกด้วยสัมภาษณ์หลังจบเกมสั้นๆของฮอยลุนผู้ทำประตูชัยระบุว่าตนเองนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่มีความสุขมากที่สุดในโลกไปแล้วในเวลานี้ขณะที่การ์นาโชซึ่งถูกจ่อไมค์สัมภาษณ์พร้อมกันกับฮอยลุนกล่าวว่าเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่าเราไม่เคยยอมแพ้โดยในส่วนของฮอยลุนนั้นยังมีอีกบางส่วนเพิ่มเติมด้วยว่าผมมีความสุขจริงๆที่ทำประตูแรกนี้ได้และผมตั้งใจจะต่อยอดจากประตูนี้ให้ได้อีกเยอะๆเรามีศรัทธาจนถึงที่สุดและวันนี้เราแสดงให้เห็น character ที่ยอดเยี่ยมมากมายออกมาย้อนกลับไปที่การ์นาโชยังพูดถึงประตูที่ฮอยลุนทำได้ด้วยว่าผมยินดีกับลานมุดมากๆเพราะมีผู้คนพูดถึงกองหน้าของยูไนเต็ดมากเกินไปวันนี้มาคัดแอสซิสต์ได้และผมกับลาดมุดก็ใส่สกอร์ได้ด้วยผมมีความสุขจริงๆดาวรุ่งอาเจนตายยังได้เผยคำพูดปลุกขวัญที่ตัวเขาเองมีในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งอีกอย่างผมบอกทุกคนว่าเราต้องกลับมาสู่เกมให้ได้เราจะไม่ยอมแพ้และสุดท้ายนี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตผมเลยเมื่อถูกถามถึงฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังที่เรียกว่าร้อนแรงสุดๆการ์นาโชตอบว่ามันเป็นเรื่องของการที่ผมอยากลองพยายามจะคุมสิ่งต่างๆให้ได้ผมบอกเราว่าต้องการประตูแรกก่อนเพื่อกลับมาสู่เกมแต่มันก็ล้ำหน้าแต่อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เราไม่เคยยอมแพ้มันจึงเป็นเรื่องของการหาประตูแรกให้ได้ก่อนแล้วกดดันต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นด้านคำชมจากกูรูฟุตบอลมีในส่วนของอาลีแม็คคอยที่ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงชนิดหลังมือเป็นหน้ามือของยูไนเต็ดโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆนี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากและแฟนบอลในสนามต้องการผู้เล่นทุกคนก็มอบมันให้กับพวกเขาได้สำเร็จขณะที่เอริกเทนฮากก็ค่อนข้างจะได้รับความฮึกเหิมจากการแสดงผลงานของลูกทีมในวันนี้ไปไม่ใช่น้อยๆโดยเขาพูดหลังจบเกมเลยว่าอย่างที่ผมบอกเสมอว่าถ้าเราเล่นกันในผลงานที่ดีที่สุดที่เราเป็นเราก็คือทีมที่สามารถเอาชนะใครก็ได้ผมบอกกับลูกทีมในช่วงพักครึ่งว่าจงมีความเชื่อมั่นเข้าไว้และทำในสิ่งที่ทำในครึ่งแรกต่อไปให้ดีที่สุดเมื่อคุณทำประตูไม่ได้มันกลายเป็นปัญหาของเราในเกมนัดก่อนรวมถึงตอนเจอกับทีมอื่นๆอย่างเช่นลิเวอร์พูลที่โอกาสจะแจ้งที่สุดในเกมคือเรา ส่วนเกมนี้เราตามหลังสองลูกแต่เราไม่ยอมแพ้เรายังสู้และมีความเชื่อเราต้องการชัยชนะเกมนี้มากๆและเราทำได้เกมครึ่งแรกของเรานั้นดีแล้วแต่ผิดพลาดตรงการป้องกันเซตพีซสองลูกนั้นส่วนคนที่สร้างเรื่องฮือฮาที่สุดก็คือปาติดเอฟล่าซึ่งนั่งอยู่ในห้องจัดของสถานีโทรทัศน์โดยเขาได้พูดไว้ตอนพักครึ่งเวลาที่สกอร์ของปีศาจแดงตามหลังสองลูกว่าถ้าเราเล่นการในแนวทางที่เป็นอย่างครึ่งแรกได้ในเวลาที่เหลือใส่สมาธิเข้าไปอีกนิดในการเล่นลูกเซตพีซถ้าทำได้ตามนี้ผมจะไม่ประหลาดใจเลยที่ทีมจะกลับมาชนะสามต่อสองซึ่งกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลับมาชนะได้จริงๆครับแล้วก็ตรงตามสกอร์ที่ปาติดเอฟล่าทำนายเอาไว้ตอนพักครึ่งแบบเป๊ะๆเลยทีเดียวซึ่งหลังจบเกมเอฟล่าก็ได้พูดต่อเลยว่าผมคงเป็นคนบ้าคนเดียวที่พูดบนความเชื่อว่าถ้ายูไนเต็ดเล่นด้วยความเชื่อมั่นเช่นนั้นแล้วทีมจะกลับมาชนะโดยการทำสามประตูได้ต่อกันที่บรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมที่เกมนี้ขยับไปเล่นในบทบาทหมายเลขสิบที่ตนเองเก่งที่สุดและก็ผลิตฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมออกมาเสิร์ฟแฟนบอลได้อย่างที่คาดหวังซึ่งก็ได้กล่าวถึงลาสมุสฮอยลุนเอาไว้ว่าพันที่กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กส่งบอลเข้าประตูไปเขาเองก็แทบจะบ้าคลั่งไปกับรุ่นน้องตามไปด้วยเขารู้ดีว่ามีความกดดันถมทับนั่นก็เพราะเขาเล่นให้กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกลาสมุสกระหายการทำประตูและเราต้องการให้เขาในร่างที่มีความมั่นใจพูดตรงๆเราต้องการมีเขาอย่างมากในทีมย้อนกลับไปที่เทนฮากยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่าบรรยากาศในสนามมีส่วนอย่างมากที่เปลี่ยนทุกอย่างจากครึ่งแรกสู่ครึ่งหลังถ้าคุณดูครึ่งแรกเราแพ้เพราะจัดการเซตพีซทั้งสองครั้งนั้นไม่ดีพอเพราะสมาธิเราไม่ดีพอในช่วงเวลานั้นแต่ภาพรวมครึ่งแรกเราไม่ได้แย่มันเป็นเรื่องของการต้องพยายามให้หนักขึ้นอีกซึ่งเราทำได้ต้องบอกว่าเรื่องของบรรยากาศในโรงละครแห่งความฝันเกมนี้มีผลอย่างมากต่อการคัมแบ็กที่ทีมปีศาจแดงทำได้เพราะแม้กระทั่งอูไนเอเมรี่เองก็ยอมรับโดยตรงหลังจบเกมว่าเกมนี้พลิกผันไปแบบสิ้นเชิงเพราะบรรยากาศที่แฟนบอลปีศาจแดงผลิตออกมาผลักดันผู้เล่นของพวกเขาถือเป็นชัยชนะที่สวยงามน่าตื่นเต้นและเป็นการคืนความสุขให้กับแฟนบอลอย่างเต็มเปี่ยมแท้จริงในวันแกะของขวัญของพวกเขาจากนี้ไปก็จะเหลืออีกหนึ่งเกมเท่านั้นแล้วนะครับก็จะถือเป็นการปิดฉากปี สองพันยี่สิบสาม อย่างสมบูรณ์แล้วพบกันในวันสิ้นปีครับทุกคน